เดี๋ยวต่อไปพาคุณผู้ชมไปติดตามการตรวจหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเพื่อให้ได้หัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีมาตรฐานครับ ทีมจังหวัดสกลนครนะครับลงพื้นที่ตรวจหัวสอบขออภัยครับลงพื้นที่ตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผู้ใช้บริการครับ นายวีระฤกษ์วานิชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานสาขาช่างตวงวัดเขต 2-3 สกลนคร สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนครสำนักงานพลังงานจังหวัดสกลนครและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครลงพื้นที่ตรวจหัวจ่ายน้ำมันของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงตามโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานในพื้นที่จังหวัดสกลนครโดยสุ่มตรวจหัวจ่ายน้ำมันของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวน3แห่ง พร้อมติดป้ายสัญลักษณ์นะครับโครงการไว้ที่ตู้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผู้ใช้บริการที่จะได้ปริมาณน้ำมันที่ถูกต้องครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด และยังเป็นการตรวจสอบต่อเนื่องจากโครงการสถานีบริการน้ำมันเต็มลิตร ในการกำกับดูแลมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงตามสถานีบริการของกรมการค้าภายในให้มีความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ค่ะนายวีระฤกษ์วานิชกุลค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวว่าการลงพื้นที่ในวันนี้นะคะถือว่าเป็นการกำกับดูแลมาตรวัดปริมาตรน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะตามสถานีบริการให้มีความถูกต้องเที่ยงตรงมีประสิทธิภาพพร้อมส่งเสริมสนับสนุนและก็บูรณาการความร่วมมือค่ะระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนในการคุ้มครองผู้บริโภคและรักษาความเป็นธรรมทางการค้าค่ะพร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผู้ใช้บริการที่จะได้น้ำมันเต็มลิตรเต็มจำนวนเงินที่จ่ายค่ะจากการสุ่มตรวจนะคะก็พบว่าได้มาตรฐานทั้ง3สถานีค่ะโดยการตรวจจำนวน5ลิตรนะคะก็ได้ปริมาณเกินมา 2-5 มิลลิลิตรอีกด้วยค่ะทุกสถานีที่ตรวจนะคะจึงมีความเหมาะสมที่จะเข้าโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานตามที่กรมการค้าภายในกำหนดไว้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่ใช้บริการตามสถานีน้ำมันต่างๆเนี่ยก็คือได้เต็มลิตรเต็มจำนวนที่จ่าย
ครับผม